อ้าว ให้เป็นนายแบบเอาหนมอีกแล้ว ฮะเก๋าอัดคลิปหล่อๆผมชัยยุ้ยวิจอง อ้าว ไหนอัดคลิปหล่อๆหล่อๆให้ป้าดูก่อนที อืมใจยายก็ไม่รู้มันหนักนะเนี่ย ผมไม่ถนัดใส่ปลอกคอ แม่ เอาออกเดี๋ยวนี้ อุ้ย เอาอะไรหนมหมอ อืม บีบจมูกเอ้ย อ้าว ให้เป็นนายแบบเอาหนมอีกแล้ว หืม อุ้ย เออหิวก่อนให้กินหนมก่อนค่อยถ่ายแบบเนาะ เนาะเก๋าไหนไหนขอมือก่อน high five high five ก่อน high five ไม่เอา high five ก่อนเร็ว นี่ก่อนเดี๋ยวเก๋า high five เร็วนั่งลงก่อน หืม ไหน high five ก่อนนะมาให้ high five high five high five อ้าว ไม่ five high five เฮ้ย high five ก่อน high five ก่อนดิเดี๋ยวให้กินขนมมา high five high five high five อู้ high five แล้ว high five แล้วเหรอลูกโอเคโอเคแม่ต้องให้แล้วล่ะ โอเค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  เอาข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย high five high five เออโอเคโอ้สองมือเลยเหรอลูกโอ้สองมือเลย เป็นไงลูก แกะขนมยัง ฮะเก๋ารีวิวให้ เอฟ ซี หน่อยเร็วแม่สั่งกับป๊าสั่งอะไรมา ขนมนี่เอ้ยดูดิแกะเร็ว นี่อ่ะ อืม อืม
ขนมลูกไม่เอาพลาสติกลูก เออนี่ ผมแกะขนมอะไร เนี่ยขนมป้าซื้อมาเนี่ย ตั้งเจ็ดพันกว่าบาท เจ็ดพันกว่าบาทมีอะไรเปิดดูชิชอบไหม ดาดาไหนไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้ โอ้โหเป็นอะไรเนี่ย เขากันกันเฉยๆหรือว่าเป็นกล่องเนี่ย ฮะเก่ารอบนี้เขามีกล่องมาให้ด้วย หรือเขาเอาไว้เราจัดเรียงนี้เหรอ นี่นะคะ โอ้โหทุกคน มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ถุงแรกอันนี้เป็น Skin Fur แซลมอนนะคะ บำรุงขนนะคะ เยอะมาก นี่ฮะเก๋านะคะ ขนมฮะเก๋า เก๋ามาดูหนมหนูแล้ว เร็วมาดูเร็ว เขาบอกว่ารอบนี้มีรสคิตตี้ด้วยนี่ Hello Kitty อันนี้เป็นรสใหม่นะคะ จริงๆเขาบอกว่า Healthy Kitten ก็เป็นลูกแมวแต่ว่า เก๋ารสไก่เก๋าอาจจะชอบกินก็ได้เป็นของเด็ก Skin Fur แซลมอน เฟิร์นน่าจะสั่งมารสละสามถุงนะ อันนี้เป็น hairball นะคะ เป็นแบบว่าสำหรับ indoor กำจัดขนนะคะ อืม รสไก่ Skin Fur รสไก่ อันนี้ก็เป็น Skin Fur รสไก่ อันนี้เป็น mega size นะคะ ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ราคาเอาไว้ให้ข้างล่างคลิปนะ หมดไป เจ็ดพัน กว่าบาทนะทุกคน ต่อไปอันนี้เป็น Air Ball รสทูน่า Air Ball รสไก่ เฟิร์นน่าจะสั่งมาอย่างละสามถุง Air Ball นะคะ รสทูน่า อันนี้ก็รสไก่ รสไก่สาม อันนี้ทางร้านเขาแถมให้นะคะ แต่เก๋าไม่กินนะเนี่ย เป็นแบบพวกของเหลวเก๋าไม่กินเลย เฟิร์นก็จะเก็บไปให้ลูกแมวที่เขากิน Skin Fur รสไก่ ต่อไป โอ้ทูน่ารสทูน่านะคะ นี่ อันนี้เป็น เดี๋ยวจะลองให้เก๋ากินรสคิตตี้ อืม มีสามห่อ คิตตี้มีสามห่อ แล้วก็เหลือ Skin Fur แซลมอน โอ้โห รสอุ้ย เก๋าทำกระปุกยาแม่ตกอีกแล้วอ่ะ นี่นะคะ เขากะให้มาเลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ โอ้แต่เลี้ยงไม่พอนะเนี่ยหมดแล้วค่ะ ก็จะมีประมาณนี้หนึ่งกล่อง อืม กินเป็นเกือบจะเป็นอาหารหลักด้วยนะคะ แต่ว่าก็จะมีอาหารเขาอยู่มีให้อยู่ เฟิร์นก็จะพยายาม โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ไหน เก๋ากินคิตตี้โชว์เพื่อนๆดิ อุ้ย อร่อยไหมลูกรสใหม่ หืม แต่เขากินจะชอบมีเศษแบบพอเหลือนิดนึงก็จะไม่กินต่อให้หมด จะกินแบบเป็นเม็ดๆ ก็จะเสียดายของนิดนึง อืม กินให้หมดนะลูก เอา เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอลูก โอเค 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 อ่ะ เห็นไหมนี่เดี๋ยวเคี้ยวแล้วมันเก๋าเขามีเขี้ยวล่างแค่เขี้ยวเดียวก็คือไม่ครบสี่นะคะ มันหักไปอันนึงเก๋าหันหน้ามาให้เพื่อนๆดูสิลูกมานี่มา ไม่เอาเดี๋ยวเปลืองกินให้หมด เอาให้หมดเนี่ยผงผงเนี่ยเอาแยะแพงนะเก๋ากินหมด กินหมดลูกอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปเก๋า เก๋ากินของแม่ก่อนเร็ว ไอ้จุมา ผมไม่ใช่จุมาผมเป็นจุแมวมาเร็วกินให้หมดเดี๋ยวเนี่ยมันจะเหลือประมาณนี้ตลอดเลยอะบางทีเยอะกว่านี้อีกนะทุกคน